ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ ฉันรักปิ๊ง
ตกลงสิตากับปิ๊งมีสถานะอะไร แฟนสิ บอกขนาดนี้ เป็นแต่เป็นฝ่ายเดียวนะ <laughs> เป็นฝ่ายเดียวนะ
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองคงไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก ใครมันจะไปรู้หรอกนะ ฉันไม่กล้าจะคิดหรอกนะ
ปิงไม่หอมแก้ม
ดูด้วยตาก็ดูไม่ออก
กินไหม
เธอไม่บอกก็ไม่เข้าใจ
เออไดโจบู
ไม่หรอ งอเลย กอพร้อมกันเลย
ปิงจะกลับแล้วเหรอ เอ้ยอยู่ต่อดีกว่า อยู่กับมีน
เฮ้ย
อะไร ปิงหึงเราเหรอ ปิงอยากให้เรากลับด้วยเหรอ อ้อนวอนสิอ้อนวอน
บ้าน่ะ
วอนอะวอนอะไรอ้อนวอนเราดิ
เอาแล้ว
อะไรบ๊ายบาย
เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่ได้ตัดเล็บ
แฟนคนหนึ่งที่นี่เธอแกล้งไม่รู้ชัวร์ฉันคิดว่าจริงๆนะเธอก็รู้ตัวรู้ตัวเนี่ยเธอรู้ชัวร์กลัวว่าเธอจะมองฉันเป็นคนบ้าเอาตลบหน้าจ้องตาแล้วก็ไม่ค่อยกล้ามองเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มีใจคนมันปากแข็งแล้วจะให้ฉันทำไง เอาก็ไม่เท่าไหรอันที่จริงแล้วฉันนั้นก็แค่ต้องการอยู่กับเธอให้มันนานกว่านี้แต่ก็กลัวว่าฉันอาจต้องเสียเธอให้กับคนที่เพิ่งมาเมื่อกี้โอ้ฉันมีแต่เธอมานานสักเท่าไหร่ถ้าวันหนึ่งเธอต้องจากไปเป็นของใครแค่แฟนมันโนที่เธอไม่เคยสนใจ โอ้โอ้ yeah อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันๆโดยที่เธอเองคงไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักเกินจะบอก Fall in love with you.